เดี๋ยวไปคุยกัน ต่อไปนะครับ คนนี้น่าจะเป็นคนที่สนิทสนมกับพลเอกประยุทธ์มากที่สุดคนหนึ่งในรัฐบาล ใช่ครับ แนะนำตัวเองเชิญครับ
สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่น้องชาวเจียงไฮ้เจ้า ก็วันนี้ค่ะหลังจากที่ปิดสมัยประชุมสภานะคะ หัวหน้าพรรคบอกว่าที่แรกที่เราจะต้องไปก็คือที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าเราเราเราทราบความรู้สึกนะ คงจะเป็นความรู้สึกร่วมกัน เราก็ทราบความรู้สึกว่าพี่น้องชาวเขตหกที่นี่จะรู้สึกยังไงบ้าง ก็เรื่องความผิดหวังนะ เสียใจบางคนอุตส่าห์ขับรถไปก็บ่นกันว่าขับรถไปหลายร้อยกิโล เพื่อที่จะกลับมาบ้านเพื่อที่จะมาเลือกตั้งนะคะ แต่แต่ก็แบบผิดหวังบ้างเสียความรู้สึกบ้างนะคะ ซึ่งก็เข้าเข้าใจ แต่ว่าเราเราจะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ เรื่องนี้ไม่ใช่อุปสรรคเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้นะคะ คนเราเมื่อเดินร่วมทางกันไปพอถึงจุดหนึ่งก็ก็ใครที่ไม่ใช่ก็จะเดินออกจากเส้นทางนี้ไปเองนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีคนที่ใช่ที่ต้องการมาร่วมเส้นทางนี้กับเราอีกมากมาย รอบหน้านะคะ เรามาสร้างทีมกันใหม่ให้เข้มแข็งกว่าเดิม แล้วก็เสนอตัวกันเข้ามานะคะ คนเราต้องการคนธรรมดา เหมือนพวกเราสสเก่าก็คือมาจากไม่ใช่มาจากครอบครัวนักการเมืองนะคะ เสนอตัวมาให้เลือก แล้วเราก็จะมีการทดสอบอุดมการณ์มีค่ายมีแคมป์อะไร รอบนี้จะเอาให้แน่นปึกมากขึ้นนะคะ ไม่ทราบว่าได้ติดตามการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ อภิปรายไปนะได้ติดตามไหมคะว่าได้รับคำตอบจากนายกรัฐมนตรีไหมคะ เรื่องไม่เสียภาษีไม่เสียค่าน้ำค่าไฟนะคะ อยู่บ้านหลวงฟรีแล้วยังจะไม่เสียภาษีอีก ที่พูดไปนี้นะคะไม่ใช่เรื่องซ้ำบางคนบอกว่าอ้าวเป็นเรื่องเก่าศาลรัฐธรรมนูญเขาตัดสินไปแล้วว่าเขาอยู่บ้านหลวงได้นะคะ พูดสั้นๆตรงนี้ไม่เกินสามนาทีสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ การอยู่บ้านหลวงได้ การอยู่บ้านในกองทัพได้ไม่ผิดนะคะศาลรัฐธรรมนูญอ้างระเบียบของกองทัพให้อยู่ได้ และศาลรัฐธรรมนูญมีขอบเขตอำนาจที่จะวินิจฉัยแค่เรื่องเดียวเท่านั้นคืออยู่ได้หรืออยู่ไม่ได้ อยู่แล้วไม่ต้องสิ้นสภาพนายกรัฐมนตรี แต่ศาลไม่ได้มีอำนาจที่จะชี้เรื่องความผิดทางอาญา ความผิดในการหนีภาษีหลังเกษียณมาหกปีกว่าเข้าปีที่เจ็ดไม่เคยนำผลประโยชน์อื่นใดที่ได้จากกองทัพไปรวมเป็นเงินได้พึงประเมินเพื่อเสียภาษีในภงดเก้าสิบ ซึ่งเราไม่ได้รับคำตอบจากคุณประยุทธ์ เราไม่ได้รับคำตอบเลยกับการเงื่อนงำการไม่เปิดเผยบ้านพักที่แท้จริงนะคะ แจ้งที่ปปชบ้านเลขที่หนึ่งแจ้งกับศาลรัฐธรรมนูญในการให้ปากคำบ้านหนึ่งในหนังสือนักข่าวของคุณวาสนานานุ่วม ซึ่งเป็นนักข่าวที่ใกล้ชิดกับสามปอบอกไว้ว่าอยู่อีกหลังหนึ่งนะคะ ก็คือมีความจงใจปกปิดข้อมูล ซึ่งซึ่งตลอดเวลาไม่ได้รับคำตอบแล้วแถมยังมีส่งลูกสมุนนะคะไปฟ้องร้องด้วยนะคะซึ่งตอนนี้ทราบว่าปอทยังไม่รับเรื่องเพราะว่าไม่ได้เป็นผู้เสียหายเองนะคะแล้วก็จะมาผ่านเล่นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองซึ่งเป็นคดีปิดปากอีกคดีหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้กังวลอะไรนะคะเราก็ทราบอยู่แล้วว่าการเดินบนเส้นทางนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเจอกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วขอเพียงให้พี่น้องชาวแต่แม่สายจังหวัดเชียงรายไม่ไม่โกรธเคืองพรรคเราแล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสสเขตสองคนเป็นอย่างไรเราจะส่งหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็สสกัญจน์พงศ์จงสุทธนามณีซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อที่มีอุดมการณ์จุดยืนหนักแน่นกับเรามาตั้งแต่อนาคตใหม่นะคะจะเป็นคนที่มารับฟังปัญหาพื้นที่แล้วก็พูดหารือปัญหาพื้นที่ในสภาแทนพี่น้องชาวแม่สายจังหวัดเชียงรายเพราะฉะนั้นต่อจากนี้มีอะไรนะคะติดต่อผ่านสสกัญจน์พงศ์จงสุทธนามณีสสบัญชีรายชื่อเราได้นะคะเราก็จะรับใช้แล้วก็ มีอะไรจะเสนอแนะพรรคหรือมีอะไรก็ผ่านมาครั้งนี้นะคะขอขอบขอบคุณในน้ำใจไมตรีพี่น้องชาวแม่สายที่เมื่อกี้ขึ้นรถแห่นะคะโบกไม้โบกมือกันมาตลอดทางก็ขอบขอบคุณมากนะคะมามาขออภัยมาขอโทษมาพบปะสังสรรค์กันขอบคุณมากค่ะ
ครับ เอ่อก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม ผมกัญจน์พงศ์จงสุทธนามณีนะครับเอ่อสสบัญชีรายชื่อสัดส่วนภาคเหนือ ตอนนี้ดูแลนโยบายแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมของพรรคนะครับเอ่อได้ยินไหมเอ่ยก่อนหน้านี้ผมต้องขอโทษชาวแม่สายทุกคนด้วยสำหรับเอ่อสิ่งที่สสเขตทั้งเขตหนึ่งและเขตหกได้ทำไป มันอาจจะเป็นการที่ทำให้พี่น้องที่เลือกเขาเข้ามาผิดหวัง แต่ว่าเราในฐานะที่เอ่อเป็นอยู่พรรคก้าวไกล เรายังมีสสบัญชีรายชื่อ ซึ่งผมเป็นคนจังหวัดเชียงรายโดยกำเนิดนะครับ จะสามารถทำงานแทนสสเขตที่ไม่อยู่แล้วของเราต่อไป นะครับ ถ้ามีประเด็นอะไรความเดือดร้อนใจอะไรได้ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ทั้งเพจส่วนตัวผมเอง แล้วก็เพจของพรรคก้าวไกลสาขาเชียงราย ซึ่งตอนนี้กำลังเปิดใหม่ขึ้นมา เดี๋ยวจะเอ่อ ประชาสัมพันธ์เรื่องของว่าชื่อเพจตกลงเป็นยังไงแน่ แล้วก็ช่องทางการติดต่อที่จริงๆจะเป็นยังไง จากนี้ไปก็จะมีขั้นตอนของการรับสมาชิกแล้วก็ตั้งตัวแทนประจำเขต เพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะเลือกตั้งในอีกสองปีข้างหน้า ถ้าตามกำหนดการนั้นนะครับ ก็อย่าอยากจะให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับพรรคทั้งตัวหัวหน้าพรรคเอง ทีมงานที่มาเอง แล้วก็ ทีมงานในพื้นที่ที่ยังคงมีความหนักแน่นในอุดมการณ์ที่ยังทำงานกับพรรคก้าวไกลอยู่ แม้ว่าจะมีมารผจญมาหลายอย่าง ทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอำนาจรัฐข่มขู่ทั้งเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ แต่พวกเราที่เหลืออยู่ก็ยังยึดมั่นในอุดมการณ์แล้วก็ทำงานต่อไปในอนาคต ยังไงก็ฝากให้เป็นกำลังใจให้พวกพวกพวกเราด้วย ขอบคุณมากครับ
ครับเออเรา เรากระชับวงล้อมหน่อยนะครับ เออเชิญนะครับไม่ใช่กระชับวงล้อมก็คือเรามาล้อมวงกันนะครับ
ขอคืนพื้นที่นี่ไม่เอานะ
นะครับ มานั่งใกล้ๆกันดีกว่าไหมครับเราจะได้นั่งคุยกันอย่างแบบใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าคงจะมีคำถาม อ๋อได้ครับได้ครับ จะได้จะได้ว่าคุยกันแบบกันเอง
ใช้ใช้สนานเลย ขอบคุณมากนะคะอ่าขอถ่ายคน
สบายๆนะครับเพราะว่า
ขอบคุณมากนะคะคนนี้เป็นคนไลฟ์ให้เมื่อกี้
คงจะมีคำถามหรือว่าความคิดเห็น
ขอบคุณมากค่ะ
ที่อยากจะเสนอแนะนะครับกับพรรค ปัญหาเศรษฐกิจ ครับ ก็เดี๋ยว คำถามแรกที่ที่ผมคิดว่าหลายคนจะ อยากจะถามอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะเดินทางกันไปยังไงต่อนะครับไม่ว่าจะที่ เขตนี้หรือว่าทั้งประเทศนะครับ เอ่อจริงๆเมื่อกี้ก็เราเกริ่นกันไปแล้วว่า ช่วงนี้ปีนี้จะเป็นปีของการที่เราจะปฏิรูปภายในของพรรคนะครับจริงๆเราวางแผนนี้ไว้อยู่แล้วไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องกรณีมีงูเห่านะครับเพราะว่าเรายังรู้ว่า พรรคของเราเนี่ย มันยังห่างไกลจากความเป็นพรรคอย่างที่เราอยากจะสร้างมันมาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ นะครับหมายความว่าเป็นพรรคที่มีความยึดโยงกับพี่น้องประชาชนมีความเข้มแข็งนะครับมีประชาชนเป็นฐานรากอย่างแท้จริงนะครับมีระบบพรรคที่ดีนะครับมีกระบวนการการทำงานเชื่อมโยงระหว่างในสภานอกสภาที่ดีกว่านี้ นั้นเนี่ย ปีนี้จะเป็นปีของการปฏิรูปพรรคนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้น ที่จะต้องเน้นก่อนก็คือว่า ตอนที่เราย้ายนะครับพอเขายุบพรรคอนาคตใหม่เราย้ายมาอยู่ก้าวไกลเนี่ย ระบบโครงสร้างพื้นฐานของพรรคต่างๆเนี่ย มันต้องมาฟื้นกันใหม่ นะครับ เดิมเนี่ยเราตั้งใจว่าตอนตั้งแต่เมษามีนาเมษาพฤษภาปีที่แล้วตอนที่ปิดสมัยประชุม
เจี๊ยบครับ
เราจะตระเวนนะครับรณรงค์
ถ้าจะไลฟ์ให้ผู้ช่วยผมไลฟ์ก็ได้นะครับ
อืม
เชิญชวนรับสมัครสมาชิกพรรคและก็มาตั้ง
ฝากด้วยค่ะ
นะครับคณะทำงานในระดับจังหวัดระดับเขตกันใหม่อีกครั้ง แต่ว่าก็น่าเสียดายเนื่องจากว่ามันมีวิกฤตการระบาดของโควิดนะครับดังนั้นแผนการนี้มันก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับพอมาถึงมีนาเมษาพฤษภาปีนี้ นะครับตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มดีขึ้นนั้นเนี่ยเราจะใช้เวลาเนี้ย ในการที่จะเร่งลงไปรณรงค์ไปพูดคุยกับสมาชิกพรรคผู้สนับสนุนพรรคทั่วประเทศนะครับเพื่อมาร่วมกันสร้างพรรคฐานรากของพรรคกันใหม่นะครับ เอ่อแล้วเราจะเริ่มยังไงนะครับ อย่างนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราต้องการให้ทุกเขตการเลือกตั้ง มีสมาชิกพรรค ให้เกินหนึ่งร้อยคนครับ ทำไมถึงต้องหนึ่งร้อยคน เพราะว่ากฎตามกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยนะครับกำหนดว่า ถ้าพรรคจะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้ง จะต้องมีตัวตัวแทนพรรคประจำจังหวัดในทุกๆเขตนั้นๆนะครับ ในทุกๆเขต กฎกติกานี้มันไม่ได้ใช้ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเพราะเขายกเว้นไว้ แต่หลังจากนี้จะต้องบังคับใช้ทั้งหมด ดังนั้น ถ้าพี่น้องสมาชิกเขตหก นะครับ นอกจากจะช่วยเราเฟ้นหาสรรหาคนที่ดีที่สุดที่อยากจะสนับสนุนมาเป็นตัวแทนของตนเองแล้ว อยากจะให้มาช่วยกัน รวบรวมสมาชิกให้ได้เกินหนึ่งร้อยคน แล้วก็เลือกตัวแทนของตัวเองขึ้นมานะครับ เป็นผู้ประสานงานของสมาชิกในเขตหก นะครับ เรียกว่าเราเรียกว่าตัวแทนพรรคประจำจังหวัดหรือตทจ เขตหก นะครับ ถ้ามีสมาชิกเกินหนึ่งร้อยคนแล้ว ก็จะชวนสมาชิกมาประชุมกัน แล้วก็เลือกตัวแทนพรรคประจำจังหวัดนะครับ ในของแต่ละเขต อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่เราอยากจะให้มาช่วยนะครับทำงานด้วยกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสมาชิกพรรคเรากระจัดกระจายนะครับ แล้วเวลาเราจะประสานงานกับสมาชิกพรรคในแต่ละพื้นที่เนี่ยเราไม่มีความชัดเจนว่าจะประสานงานใครได้นะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราเริ่มมีตัวแทนพรรคประจำจังหวัดนะครับ คนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับตัวแทนของท่านในเขตนะครับ ที่จะประสานงานทำกิจกรรมอะไรร่วมกันในพื้นที่ด้วยแล้วก็ ประสานงานกับพรรค อย่าง ปีนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนเนี่ยเราจะต้องจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี ของพรรคก้าวไกลนะครับ ดังนั้นถ้าเขตพื้นที่ไหนเนี่ยมีตัวแทนพรรคประจำจังหวัดแล้ว เราก็จะเชิญตัวแทนพรรคประจำจังหวัดเนี่ย มาถือว่าเป็นตัวแทนสมาชิกในพื้นที่นั้น แล้วก็มาเข้าร่วมการประชุมใหญ่สามัญประจำปี แล้วก็จะมีสิทธิ์โหวตนะครับ ตามข้อบังคับ นะดังนั้นถ้าเขตไหนจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนแล้วเนี่ยยังไม่มีตัวแทนพรรคประจำจังหวัด เราก็จะเสียโอกาสที่เราจะได้เชื่อมโยงประสานงานกันอย่างเป็นทางการ อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับในเขตนั้นๆ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพยายามที่จะรวบรวมนะครับสมาชิกเท่าที่มีอยู่จากพูดคุยกันวงเล็กๆ แล้วก็ช่วยกันขยายนะครับ แล้วก็เฟ้นหา ตัวแทนพรรคประจำจังหวัด ซึ่งนโยบายของพรรคเราก็คือว่าเราอยากจะให้มีตัวแทนพรรคประจำจังหวัดมากกว่าหนึ่งคน นะครับ อยากจะให้มีสักสองหรือสามคน คือมีตัวแทนพรรคประจำลำดับที่หนึ่งสองสาม
ให้มันดูว่ามันมืดเหรอ
เพราะว่าจะได้ทำงานกันเป็นหมู่คณะ
มันย้อนแสงเหรอ มันย้อนแสงเหรอ
แล้วหากว่าตัวแทนพรรคประจำจังหวัดลำดับที่หนึ่งเนี่ยเกิดเหตุการณ์อะไรที่ไม่สามารถทำหน้าที่ได้
ถ้ามันย้อนแสงก็ขยับไปพุ่นก็ได้
ลำดับที่สองลำดับที่สามก็จะได้ขึ้นมาทำหน้าที่แทน
ย้อนเหรอ ได้เหรอได้อยู่เนาะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่อยากจะชวนชวนกัน แล้วเมื่อเรามีตัวแทนพรรคประจำจังหวัด ในแต่ละเขตแล้ว เราก็จะได้มาฟอร์มนะครับ ทั้งจังหวัดมีตัวแทนทุกๆเขตแล้วก็มา ฟอร์มกันเป็นในรูปคณะทำงานหรือคณะกรรมการจังหวัดต่อไป ซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่ระดมความคิดเห็นนะครับว่าการทำงานประสานงานในระดับจังหวัดเนี่ยในรูปคณะกรรมการเนี่ยควรจะมีหน้าตาและองค์ประกอบยังไง นะครับอันนี้เราซึ่งในที่ประชุมใหญ่คงจะได้ข้อสรุปในเดือนเมษายน
มี มีช็อตโน้ตให้ถามก่อ
นะฮะอันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องส่วนเรื่อง
เขียนไว้ถามบ่
รับสมัครผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อเดือนมีนาคมนี้ก็น่าตั้งแต่วันจันทร์นี้เป็นต้นไป เราจะประกาศรับสมัคร
จะฝากถามคำถามในไลฟ์ก็ได้
ผู้ที่สนใจที่จะลงสมัครสสของในนามพรรคก้าวไกลทั่วประเทศ
คำถามไลฟ์สดอ่ะ อีเนี่ยเป็นสิบข้อความมาเนี่ย
นะครับรอบที่หนึ่งของปีนี้ อย่างเป็นทางการนะครับ
สิบข้อความซาวแล้วก่อน
แล้วก็จะไปปิดรับสมัคร ก็คือสิ้นเดือนมีนาคมนี่คือรอบแรก นะครับ แล้วรอบถัดๆไปเดี๋ยวจะมีอีกกี่ครั้งเดี๋ยวเราจะดูสถานการณ์อีกทีหนึ่งแต่ว่าเราอยากจะให้พี่น้องประชาชนช่วยกันนะครับ ประชาสัมพันธ์เฟ้นหาเชิญชวนคนที่คิดว่าน่าจะมี เป็นตัวแทนทางความคิดของเรา คนที่มีศักยภาพที่เป็นผู้แทนของเราในพื้นที่ของท่านให้มาช่วยสมัครนะครับ และเมื่อสมัครแล้วเราก็จะมีกระบวนการคัดสรรต่อเนื่องนะครับ เอ่อ เราไม่ต้องการผู้สมัครที่มารู้จักกันตอนยุบสภาแล้วก็ลงสมัครรับเลือกตั้งรู้จักกันไม่กี่วันสัมภาษณ์กันไม่กี่คำนะครับ คราวที่แล้วต้องยอมรับว่าเวลาเราน้อยจริงๆตอนเป็นพรรคอนาคตใหม่เนี่ยกว่าจะตั้งพรรคได้กว่าเขากว่าจะหาสมาชิกได้กว่าจะ เรามีเวลาน้อยมากในการคัดสรรผู้สมัคร แต่ครั้งนี้ เราวางไว้ว่าเราจะมีกระบวนการมีหลักสูตรมีเวิร์กช็อปในการคัดกรองนะครับผ่านการคัดกรองแล้วก็จะมีกระบวนการที่จะยกระดับพัฒนา แล้วก็ร่วมทำงานจริงในพื้นที่ให้สมาชิกได้เห็นว่าเป็นคนที่เราไว้วางใจได้นะครับ ทดลองงานในสภากับนอกสภานะครับ ตั้งแต่ต้นเรียนรู้ไปด้วยกัน นี้ก็คิดว่าจะทำให้เราได้จะเป็นกระบวนการที่เราจะได้ผู้แทนที่ดีที่สุดที่เราพอจะทำได้นะครับ ก็หลังจากนี้ก็ผมคิดว่าเราเปิดวงเนาะนะครับว่าอยากจะสอบถามอะไรหรืออยากเสนอแนะหรืออยากจะตำหนิอะไรก็ตามสบายนะครับ เพราะว่าตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่แล้วปกติเราไปที่ไหนเราก็จะตั้งวงแบบนี้พยายามจะชวนสมาชิกมาประชุมกัน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะนั่งรับฟังคำตำหนินะครับ แกนนำพรรคนะครับตั้งแต่สมัยคุณ Thanathorn มาเนี่ยก็จะมีหน้าที่ไปนั่งให้สมาชิกต่อว่านะครับทั่วประเทศอันนี้เป็นเรื่องปกติสำหรับพรรคเรานะครับ ก็เชิญเลยครับ ครับมีไมค์มีอะไรก็กันเองนะครับ
เชิญเลยครับ
คืนนี้มันจะเป็นบรรยากาศสมัยเหมือนเริ่มตั้งพรรคอนาคตใหม่เลย
ถามว่าเว้ย
คุยกันเหมือนเพื่อนครับ
ถามมีอยู่
คืออย่างนี้นะครับ ไปทั่วไปก็ไปนั่งคุยกันร้านกาแฟแบบนี้นะครับเริ่มจากสิบคนยี่สิบคนแต่ละจังหวัด
มีอยู่ครับว่าอะไรวะ จะถามนี่ว่ามันเป็นกลาง จีไปวะ
นะฮะ
หรือหรือแม้แต่จะเป็นถึงแม้ว่าสสจะไม่อยู่แล้วแต่ปัญหาเศรษฐกิจสังคมการศึกษาในพื้นที่มี
ถามอะไรกัน
ถ้าไม่ให้สจ
อยู่ ก็สามารถพูดได้เลยแล้วก็ฝากพวกเราได้เลยพอถึงเวลาปุ๊บจะได้กลับไปทำงานให้
ใส่ใจส ให้ความสำคัญกับสสแบบแบ่งเขตใช่หรือไม่ คำถามจากคุณสุจิตรา
สรุปสั้นๆก็คือว่าถามว่าก้าวไกลไปไงต่อตอบได้ภายในสี่คำครับ
วงศ์มาลี เออถามนี้ได้ไหม
ก็คือเราต้องการที่จะเติมคน
ถามไม่ค่อย
แล้วก็ต้องการที่จะเติมนโยบายด้วย
ถามใช่ไหม
เพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการเลือกตั้งครั้งต่อไปตั้งแต่ตอนนี้ จะอีกสองปีอีกหนึ่งปีก็จะต้องพร้อมที่จะเลือกลงเลือกตั้งในทันที
มันจะได้กระจ่าง มันก็จะได้กระจ่างของเขาด้วย
เออแล้วเขาอะ
คว้าชัยชนะมาให้คนแม่สายได้ผมเชื่อว่าที่เรามานั่งอยู่นี่ก็คือว่าเรามีความฝันเดียวกัน
จะมาจอมปีคนเดียว <laughs>
คำถามคำถามจากไลฟ์สดเลย
แน่นอน ถึงแม้ว่าบางคนเราจะไม่เคยเจอมาก่อนแต่เรามีความฝันเดียวกันแต่คราวนี้จะให้ไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันตบมือข้างเดียวไม่ได้ผมจะบอกให้พวกคุณทำคนเดียวก็ไม่ได้ให้ฝั่งผมทำคนเดียวก็ไม่ได้มันถึงต้องมาทำด้วยกันตรงนี้
มีคำถามจากคุณ
นั่นก็คือสาเหตุที่ต้องการที่จะมาในที่นี้แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะมาพูดอย่างเดียวอย่างจริงอยากจะหยุดแล้วเนี่ยอยากจะอยากจะฟังมากกว่าว่าใครมีปัญหาอะไรหรือไม่ว่าจะเป็นภายในพรรคหมายว่าจะเป็นปัญหาที่เจอที่บ้านอยู่ตอนนี้เศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยเอ่ยทั้งหมดเนี่ยก็สามารถพูดได้ฟรีไม่มีไม่มีกรอบ เชิญเลยครับมีใครยกมือหน่อยได้ไหมครับ ให้เล็กน้อยอ่าขอบคุณมากครับพี่
นี่ถ้าสมาชิกรุ่นแรกผมไงรุ่นใหม่
ก็ขอสวัสดีนะคะท่านสสทุกท่านนะคะท่านเลขาธิการพรรคท่านหัวหน้าพรรคทุกท่านเลยนะคะก็ตั้งแต่วันนั้นต้องขอย้อนกลับไปที่วันที่ไปยกมือให้ Thanathorn เป็นหัวหน้าพรรคเราที่ธรรมศาสตร์จริงๆแล้วไม่ได้รู้เรื่องการเมืองโดนลากเข้าไป <laughs> โดนลากเข้าไปนึกว่าไปฟังนโยบายพรรคอย่างเดียวอุ้ยตายแล้วจัดตั้งพรรคนะคะเราก็พูดตรงๆเราก็เป็น เอฟ ซี นะคะเราถามว่าอุดมการณ์ทำให้เรามาอยู่ตรงนี้นะคะเราก็รู้สึกว่ารักพรรคนะคะตั้งแต่เป็นพรรคอนาคตใหม่แล้วถูกยุบไปมันก็ความฝันเราก็รู้สึกว่าโอ๊ยตายแล้วเราอยู่บ้านนอกนะคะชายขอบแต่เราก็อยากจะให้กำลังกำลังใจเห็นเห็นคุณเจี๊ยบนะคะสสเจี๊ยบ ออกเวทีตลอดมาเราเราก็รู้สึกว่านี่เป็นปากเสียงของชาวบ้านนะคะเรารู้สึกว่าโอ้ตอบโจทย์เราอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเด็กรุ่นใหม่นะคะบางทีก็เข้ามาเข้ามาช่วยเราด้วยนะคะมีหลายน้องๆหลายๆคนมหาวิทยาลัยนะคะบังเอิญก็ทำงานช่วยเป็นผู้ช่วยนักวิจัยนะคะก็ก็มีโอกาสเจอคนรุ่นใหม่เยอะเขาบอกว่าป้าวันป้าวันต้องไปประท้วงกับหนูนะที่ที่กรุงเทพ
อะไรก็
ป้าวันก็คงไม่ไม่พร้อมอ่ะเรากลายเป็นป้านะคะว่าป้าวันถนัดที่จะอยู่เบื้องหลังมากกว่านะก็แบบ เอาที่แบบลุยๆขาลุยไปก่อนป้าวันก็ให้กำลังใจนะคะก็จริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ไม่ใช่อะไรก็แบบเราไม่ใช่เป็นแบบจะไปก้าวร้าวอย่างนั้นเราก็ยังเคารพว่าการแก้ปัญหาบ้านเมืองมันควรจะเป็นการแก้ปัญหาในสภาตรงตรงวิธีที่ถูกกฎหมายนะคะ
อืม
ไม่ได้เห็นด้วยที่จะจะไปอย่างนั้นนะคะเราเรารู้สึกว่า เด็กจะลากป้าไปอะค่ะแต่เราก็ไม่ไปนะคะแล้วบอกว่าขอเป็นกำลังใจที่บ้าน
อืม
มีใครอยากถามอะไรไหมครับ
ดีกว่าเชียร์สสดีกว่าก็พยายามติดตามสสทุกท่านนะคะโดย
ถามอะไรไหม
อืม
โดยเฉพาะคุณเจี๊ยบนะคะตอบแบบรู้สึกว่าทุกคน รู้จักสสนครปฐมดังมากนะคะในสภา <laughs> เราก็เป็นกองเชียร์นะคะก็อยากจะช่วยกันนะคะเราอยากจะเชิญชวนคนรุ่นใหม่แล้วก็ชาวบ้านมาสนใจการเมืองก็เป็นกำลังใจนะคะเพราะว่า การเมืองมันกินได้ การเมืองมันสามารถเปลี่ยนชีวิตเรา การเมืองทำให้สภาพเศรษฐกิจเกิดการแข่งขันจริงๆ ไม่ใช่ผูกขาด ทำให้ชาวบ้านเราเป็นตัวเล็กๆนะคะ ให้ชาวบ้านได้ลืมตาอ้าปาก อยากให้การเมืองแบบนี้น้ำดีอย่างเงี้ยมาช่วยชาวบ้าน แล้วเราทำงานกับชาวบ้านนะคะ เราเห็นความเดือดร้อน เวลาไปคุยกับชาวบ้าน เรารู้สึกว่า มันน่าสงสารนะคะ เราอยากให้ข้างบนน่ะที่อยู่บนยอดปลายพีระมิดนะคะเข้าใจฐานพีระมิดว่าเราลำบากนะคะ เพราะว่า
ดูดูอยู่เนาะ
มันมีปัญหาของนโยบายสาธารณะที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ เพราะว่าเขาอยู่ข้างบนเขาไม่รู้เขาอยู่
หอคอยงาช้าง
หอคอยงาช้างเขาไม่รู้ว่าคนทำมาหากินอยู่ข้างล่างเป็นยังไง เราเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยนะคะ
เอ๊ะมันหามเปล่าวะ
เงินก็ไม่มีให้ลูกเรียนหนังสือ ทำงานก็ไม่มีรายได้โควิดมาอีกนะคะ
ไม่เป็นไรเอาขึ้นมาขึ้นมา
คือจะกินยังไงนั่งรอ
เอาเอาเมื่อกี้เมื่อกี้
ถามว่าเราจะรอเงินของรัฐบาลที่มาแจกให้เรา
เอาเมื่อกี้แหละ
อีก
เมื่อกี้เอาเมื่อกี้แหละ
กี่ปีอะเงินเราก็หมดคลังแล้วเราก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาประเทศชาติล้มละลายอย่างนี้เรา
ไปไหนละ เดี๋ยวนะ
เราจะอยู่วงจรอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เราต้องปรับนะเราเปลี่ยนใหม่ การเมืองคิดว่านโยบายสาธารณะต้องตอบโจทย์ชาวบ้านนะคะดิฉันก็เป็นกำลังใจทุกท่านนะคะ
ไหนละ
เป็นแนวหน้าของเราค่ะ
ใจใจเกียเกีย
ขอบคุณค่ะ
เกียเกีย เออนี่ละ
ต้องขอเชิญคุณวันเลยนะคะมาทดสอบให้พวกเราคัดเลือกลงสส <laughs> ลงสสแม่สายค่ะ ก็มีใครอยากคุยอะไรไหมคะอยาก
ได้เลยไหมครับ
นี่เลยครับ
อยากได้ยินเสียง
สบายสบายครับง่ายๆ
พี่น้องแม่สายนะคะคุยอะไรก็ได้ สักหน่อยเนาะ
ก็ ครับสวัสดีครับ ผม ก็กราบเรียนท่านหัวหน้าพรรคท่าน
ผมไม่ต้องหรอกครับ
แล้วก็เอาคุยธรรมดาใช่ไหมครับและท่านเลขาเลขาธิการพรรครวมถึงท่านสสนะครับ
คุยกันครับ ครับ
ผมสุทัศน์ยารักษ์เป็น สมาชิกพรรคแล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครสจเขตอำเภอเวียงแก่นนะครับพอดีมีคำถามจาก จากไลฟ์ของ
อ่า
ท่านสสเจี๊ยบครับ ว่าฝากมาถามว่า ทางพรรค อ่าไม่ค่อยใส่ใจ ดูแลหรือให้ความสำคัญกับสสแบบเขต ใช่หรือไม่จริงหรือไม่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
ไม่เป็นความจริงหรอกครับพรรคเราไม่ว่าจะเป็นสสเขตหรือบัญชีรายชื่อก็มีความสำคัญในอุณหภูมิที่ที่แตกต่างกันออกไป ถ้าคุณจะใช้อันนี้มาเป็นข้ออ้างให้ให้เห็นเนี่ย คนที่ออกไปเนี่ยเป็นถึงกรรมาธิการงบประมาณ ของพรรคเลยทีเดียวเพราะเขาเป็นรองเลขาธิการพรรคด้วยเพราะฉะนั้นพรรคให้ความสำคัญกับสสเขตแน่นอนในการทำงานแน่นอนนะครับว่าพรรคเราไม่ได้สมบูรณ์แบบ ยังไม่ถึงขวบนึงเลย พรรคนี้ก้าวไกลนี่ยังไม่ถึงหนึ่งปีเลยนะครับ แต่การทำงานในการเมืองกับการทำงานในสภากับการที่จะตามทันกับนักการเมืองที่ใช้กลเม็ดกลไม้อะไรแบบเก่าๆเนี่ย เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าพรรคเราไม่ยังไม่สมบูรณ์แบบและยังมีเรื่องที่จะต้องทำอีกเยอะแต่ผมในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรคที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เราให้ความสำคัญกับบัญชีรายชื่อหรือเขตเท่ากันแน่นอนว่าแต่ละคนก็มีหน้าที่ที่แตกต่างกันบัญชีรายชื่อลงเขต ไม่แพ้เขตก็ยังมี แต่ว่าแน่นอนว่าเราก็ต้องพยายามคิดหากลยุทธ์หาวิธีหรือหาระบบในการทำงานให้ให้ไอ้สสเขตของเราเนี่ยได้ได้โชว์ศักยภาพเขาอย่างให้เต็มที่ตราบใดก็ตามที่เขามั่นคงกับพรรคพรรคก็จะมั่นคงกับเขาเช่นเดียวกัน
ขอบคุณครับ
เออผมเสริมให้ครับนิดนึงครับคือ ผมผมพูดในฐานะที่ผมเป็นผู้อำนวยการเลือกตั้งตอนสมัยอนาคตใหม่นะครับ คือตอนนั้นเนี่ย ใครๆก็มักจะมองว่าพรรคนี้เป็นเป็นพรรคปาร์ตี้ลิสต์ก็คิดว่าจะมาลงเลือกตั้งเพื่อหวังจะได้ปาร์ตี้ลิสต์แต่ในฐานะที่ผมเป็นผอ.เลือกตั้งเนี่ย เป้าหมายของผมสำคัญเลยก็คือว่าจะต้องชนะเขตให้ได้ นะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าการทำงานการเมืองแบบใหม่ นะครับ เอ่อไม่ได้ใช้เงินทอง ในการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับเราก็เน้นเดินหาประชาชนเนี่ยสามารถที่จะชนะการเลือกตั้งได้นะครับ ผมเป็นผอ.เลือกตั้งเนี่ยเวลาไปติดต่อคนมาลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยหลายคนก็จะถามว่า เห็นด้วยมากเลยอยากลงมากเลยแต่ว่ามียี่สิบล้านไหม ผมต้องชนะนะครับแบบนี้เราก็คุยกันไม่รู้เรื่องนะครับแต่ว่า เราก็พยายามหาวิธีการนะครับหากลยุทธ์ซึ่งแน่นอนนะครับก็คือ เดินไปหาประชาชน นะครับ ตัวต่อตัวบ้านต่อบ้าน นะครับอันนี้คือเป็นเป้าหมายอยู่แล้วว่าเราอยากจะเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วในฐานะพรรคการเมืองเนี่ยสุดท้าย เราอยากจะเป็นพรรคที่ได้เข้าไปบริหารประเทศ เป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ให้ความสำคัญกับสสเขต อนาคตเราอยากจะได้สสเขตมากกว่าสมัยอนาคตใหม่ด้วยซ้ำนะครับก็คือ ไม่ใช่สามสิบคนแต่มันควรจะเป็นห้าสิบคนหกสิบคนหรือร้อยคนนะครับก็ต้องค่อยๆช่วยกันพัฒนาสร้างความเข้มแข็งไปด้วยกันกับสมาชิกพรรคนะครับ แต่ก็อย่างที่หัวหน้าบอกนะครับแน่นอนเรายังเป็นพรรคที่ยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ระบบการทำงานทรัพยากรซึ่งยังไม่สามารถที่เราจะช่วยกันระดมจากฐานรากขึ้นมาสนับสนุนนะครับสสเขตหรือการทำงานในระดับพื้นที่เราได้อย่างที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันก็ยังมีเพราะว่า ต้องยอมรับนะครับว่าในระบบการเมืองไทยแต่เดิมเนี่ย มันไม่ได้จากล่างขึ้นบนมันไม่มีระบบที่จะ รีคูดอาสาสมัครทีมงานจากข้างล่างระดมทรัพยากรจากข้างล่าง ระดมเงินบริจาคมาตั้งกองทุนนะครับในการทำงานในการทำแคมเปญต่างๆจากข้างล่างซึ่ง เราอยากจะทำแบบนั้นนะครับเพราะเพราะว่าพรรคเราเนี่ย เรา ไม่ได้ไปแสวงหาผลประโยชน์จากความเป็นพรรคการเมืองจากการเป็นสสดังนั้นเนี่ยเราไม่มีท่อน้ำเลี้ยงที่ได้จาก กลุ่มทุนใหญ่ๆที่เข้ามาแล้วเอาลงไปข้างล่างแต่ความฝันของเราคือเราอยากจะสร้างพรรคที่จากข้างล่างขึ้นมาหาข้างบนดังนั้นแน่นอนนะครับ คนเป็นสสเขตต้องยอมรับว่ามาอยู่กับพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงก้าวไกลเนี่ยต้องยอมรับว่าแน่นอนเราไม่มีเงินเดือน ไม่มีเงินเดือนสส ให้เหมือนกับพรรคการเมืองอื่น เราไม่ได้ ไปแบ่งหางบประมาณ นะครับจากโครงการของรัฐมาแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ให้สสเรา ไป หาเศษหาเลยดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยถ้าบอกว่าเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้และไม่อนุญาตไม่อยากจะทำด้วยใช่ นะครับแต่ความฝันของเราคือระบบพรรคที่ยึดโยงกับประชาชนแล้วใช้ฐานข้างล่างเนี่ย เป็นฐานที่ สนับสนุนหลักของพรรคอันนี้อยากจะทำแต่ต้องใช้เวลานะครับต้องช่วยๆกัน